เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ก็ถือว่า คนวันจันทร์นะคะ ในช่วงการงานนะคะ ก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผลักดันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บางคนทำงานอิสระ หรือทำกิจการส่วนตัวนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา ช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของให้คำปรึกษาหรือในเรื่องของเงินทุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือคู่ของเรานะคะสองไม้เท้านะคะ คู่ของเราก็จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือช่วยเหลืองานการกันนะคะ เช่นว่าทำอาจจะทำโปรเจกต์ร่วมกับคู่เรานะคะ ก็ถือว่าการงานเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับการเงินเช่นกันนะคะ ก็จะอาจจะได้โชคลาภการเสี่ยงจากคู่ของเรานะคะ หรือเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ การเรียนก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อาจารย์ก็ช่วยเหลือแนะนำนะคะ ถ้าเราเอ่อไม่เข้าใจบทเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เข้าหาอาจารย์นะคะ หรือให้เพื่อนฝูงช่วยกันติวให้นะคะ แล้วก็ผัดกันติวอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่อุปถัมภ์นะคะ คู่แท้ของซึ่งกันและกันนะคะ สองไม้เท้าถือว่าเป็นคู่แท้ใบหนึ่งนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ มีอะไรก็ช่วยกันนะคะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ คุณผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะ หรือมีคู่นะคะที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะ ยามแก่เฒ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณเจอแน่นอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือกันแน่นอนนะคะ เป็นเป็นลักษณะความรักไม่หวือหวานะคะ แต่เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การงานนะคะของคุณก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ล้วนประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือคนที่ ทำธุรกิจการค้าก็จะได้กำไรมากกว่าปกตินะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้เงินก้อนนะคะ จากการเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือได้เงินก้อนจากการรอคอย ได้เงินก้อนจากการ ทำธุรกิจการค้าหรือเป็นในหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นไปในทางที่ดีไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณรอเงินก้อนอยู่นะคะ คุณก็จะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ บางคนก็อาจจะกู้ยืมจากสถาบันการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะคะ การ เสี่ยงโชคการเงินก็พูดไปแล้วนะคะ อาจจะได้เงินก้อนมาจากการเสี่ยงหรือได้ทรัพย์สินมรดกอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนจะจบการศึกษายังไงคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาคุณก็จะ เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าช่วยเหลือกันในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะหรือครองคู่กันในแบบที่ราบเรียบนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะหรือบางคนยังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือยังไม่แต่งงงแต่งงานนะคะอาจจะเก็บเงินร่วมกันนะคะเพื่อที่จะมีแผนมั่นหมายแต่งงานสร้างฐานะด้วยกันก็ได้นะคะก็ถือว่าดวงส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะคุณก็จะได้ คนที่อยู่ใน สเปคของคุณนะคะเข้ามาคบหาหรือได้เรียนรู้กันแล้วนะคะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสามารถที่จะคบหากันจนถึงพัฒนาจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะก็ถือว่าหน้าที่การงานของคุณนะคะในช่วงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานมีความก้าวหน้านะคะคนทำงานประจำหรือคนรับราชการนะคะก็ถือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอยู่ในจุดที่ดีหรือบางคนก็อาจจะสอบเข้ารับราชการได้นะคะหรือสอบเข้าทำงานในบริษัทที่ตัวเองใฝ่ฝันได้นะคะคนทำธุรกิจการค้าหรืองานอิสระนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การงานดีนะคะส่งเสริมให้เราเอ่อมีความก้าวหน้านะคะมีชื่อเสียงนะคะอย่างนี้นะคะในเรื่องของธุรกิจการค้าของเรานะคะหรืออาจจะนำเข้าส่งออกสินค้านะคะหรือเราอาจจะเอ่อ เอาสินค้าเราลงทำการตลาดในโลกออนไลน์นะคะเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะมีกำลงกำไรในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะ สำหรับการเงินนะคะหรือการเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าการเงิน ได้มาจากการงานมากกว่านะคะการเสี่ยงโชคก็อาจจะ จะได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเรียนนะคะก็ถือว่าการเรียนเป็นไปในทิศทางที่ดีมากนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีมากนะคะคุณเป็นคนที่หนึ่งไม้เท้านะคะเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะบางคนพอจบการศึกษาก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักก็เป็นไปด้วยดีนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะอาจจะหนักในเรื่องของการงานนิดนึงนะคะแต่แต่สามารถที่จะช่วยกันนะคะให้คำปรึกษาหารือกันนะคะดูแลซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดีมากนะคะส่งเสริมกันนะคะคนที่เป็นโสดก็จะเจอคู่นะคะเจอคู่จากการทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือเราอาจจะ ทำอาชีพใดๆนะคะอาจจะติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของการงานแล้วเจอกันนะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีเป็นลักษณะผู้ใหญ่แล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีคู่ของเราเข้ามาทำโปรเจกต์ร่วมกันนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ หรือเป็นคนในครอบครัวนะคะ บุตรบริวารนะคะ หรือคน ที่เพื่อนสนิทอย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ทิศทางเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะ การงานก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนส่งเสริมเรานะคะ หรือหัวหน้างานนะคะ ผลักดันให้เราได้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะสำหรับการเงินก็ได้จากคู่ครองนะคะ หรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะคะ ก็จะนำโชคลาภมาให้เรานะคะ ไม่ว่าการเงินการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าหรืออาจจะมีโชคร่วมกับคู่รักเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะ การเรียนก็บางคู่นะคะ บางคนเป็นแฟนกันก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของการเรียนก็มีนะคะ หรือบางคนก็มีเพื่อนสนิทนะคะ มาช่วยเหลืออาจารย์อย่างเงี้ยนะคะ มาช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนเวลาเราไม่เข้าใจก็ช่วยติวช่วยอะไรให้นะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีมากนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่ก็ถือว่าคุณเจอรักแท้แล้วนะคะ คู่ของคุณเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่คู่แท้ใบหนึ่งเลยนะคะ เป็นไพ่คู่แท้ แท้จริงจริงๆนะคะ ก็ถือว่าคบกันในแบบที่ ไม่หวือหวานะคะ แต่ก็มีความมั่นคง บางคนอาจจะคบกันตั้งแต่สมัยเรียนมานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ คนเป็นโสดก็หวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คนเป็นโสดนะคะ ก็ถือว่าคุณก็จะได้เจอคู่แท้ในแบบฉบับที่คุณมีความสุขนะคะ ไม่ต้องไป มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ พอเจอกันก็คลิกเลยนะคะ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ถือว่าเข้าใจซึ่งกันและกันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานนะคะ ก็นำเงินทองมาสู่คุณ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการงานเป็นไปในทางที่ดีนะคะ หรือบางคนรอคอยเงินก้อนนะคะ จากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ รอเงินก้อนจากการทำมาค้าขายนะคะ ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางคนก็ได้เงินจากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะ การเงินการทองก็เป็นไปในทางที่ดี รวมทั้งการเสี่ยงโชคลาภนะคะ ก็ถือว่าคุณก็จะได้เงินทองจากการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ถือว่าเป็นก้อนที่ดีพอสมควรนะคะ เก้าเหรียญไม่ได้แย่นะคะ เป็นก้อน ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆใส่ใจในเรื่องของการเรียนนะคะบางคนจะจบการศึกษาคุณก็จบสมหวังนะคะหวังเกียรตินิยมคุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะหลังจบการศึกษาคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็มีการช่วยเหลืออุปถัมภ์กันในเรื่องของ การเงินนะคะหรือคำปรึกษานะคะคนรักก็ดูแลเอาใจใส่ดีไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะหรือบางคนก็บางคู่ก็อาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะแต่เป็นไปในทางที่ดีมากนะคะก็ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้านะคะยิ่งคบกันนะคะความรักของคุณก็ยิ่งมีการพัฒนาแล้วนำพาสู่สู่สิ่งที่ดีนำพาความร่ำรวยมาสู่คู่ของคุณได้เลยนะคะสำหรับ คนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่คุณเจอแน่นอนนะคะคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ support คุณนะคะในเวลาที่คุณลำบากก็ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่สิบเหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินนะคะธุรกิจการค้านะคะก็นำพาเงินทองโชคลาภมาให้เรานะคะมีการขยับขยายนะคะแล้วยิ่งขยับขยายเงินทองก็ไหลมาเทมานะคะแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะก็ต้องดูภาวะเศรษฐกิจนะคะให้ดูดีๆอย่าเพิ่งไปลงทุนตูมเดียวนะคะเก็บเงินไว้ กับตัวมันดีกว่านะคะสำหรับการงานก็ถือว่าเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะดีมีกำไรนะคะการเสี่ยงโชคลาภการเงินนะคะก็ถือว่าคุณก็จะมีโชคจากการทำธุรกิจค้าขายหรือการเสี่ยงโชคก็ก็ดีนะคะก็ถือว่าเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะคุณสามารถที่จะเรียนจบได้นะคะแล้วก็เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะคนที่มีความรักนะคะคนที่มีคู่ก็ถือว่าคนรักเรานะคะก็อาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะมีโชคลาภร่วมกันนะคะหรือสร้างฐานะร่วมกันนะคะก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ คนที่สร้างครอบครัวแล้วนะคะหรือเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะก็ถือว่านำพาแต่เรื่องดีๆมาสู่กันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็ถือว่าคุณจะเจอคู่ของคุณนะคะในแบบฉบับที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะหรือบางคนก็อาจจะพบเจอคู่ในแบบที่ทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้นะคะที่ต้องติดต่อสื่อสารกันคอนเน็กกันนะคะก็จะถือว่าคุณจะมี คู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะคะแล้วก็มีคู่รักด้วยไปพร้อมๆกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องหาลูกคงลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นคนต่างชาตินะคะ ต้องเซ็นสัญญากับต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขาย หรือส่งสินค้าของเรานะคะ ไปขายต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือได้โชคลาภนะคะ จากทางไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนเสี่ยงโชคนะคะ กับทางไกลนะคะ ก็ถือว่าเสี่ยงโชคต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ก็จะอาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้เงินโชคลาภมาอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ บางคนก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปเรียน ช่วงซัมเมอร์นะคะ ไปเรียนภาษาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าก็พัฒนาตนเองนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนก็มีคู่นะคะ บางคนที่มีคู่ก็อาจจะเป็นคู่ต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานไกลๆนะคะ หรือรับราชการ ทหารตำรวจที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ นานๆเจอกันนะคะ หรืออาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ก็เป็นลักษณะว่าเป็นชีวิตประจำวันของพวกคุณอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ หวังที่จะเจอคู่อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนทางไกล เป็นคนที่ทำงานที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาดูกันไปนะคะ ถ้าเผื่อเจอกันในโซเชียลอย่างนี้นะคะ ก็ต้องสืบค้นให้ดีนะคะ ดูกันไปนานๆนะคะ ว่าเป็นตัวจริงไหมนะคะ มีการหลอกลวงไหมนะคะ ก็ไม่ต้องไปรีบเร่งอะไรนะคะ เพราะคุณก็เป็นโสดมานานแล้วนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลาศึกษากันนิดนึงนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ มีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ สวัสดีค่ะ